จริงๆงานในวงการบันเทิงก็เป็นงานที่ครีมแบบรักอยู่แล้ว เราทำมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราไม่ทำหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆรับได้ค่ะยินดีค่ะ
เออ อา ตื่นเต้นไหมคะวันนี้กลับมา
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกว่าพี่หวาหวาเลยค่ะ <chuckles>
อะ เป็นไง อะ ละครงละครเราก็หายไปเลยเหมือนกัน
ก็มันเหมือนที่บอกอะคือพอครีมไม่ได้รับงานมาสักพักหนึ่งคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยไม่รับหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอยากทำอืมเพราะว่าก็อย่างที่บอกอะถ้าแบบมีอะไรน่าสนใจเราก็อยากที่จะกลับมาทำค่ะ
อืม อืม คิดถึงละครไหมคะ?
คิดถึง
อืม
ก็เห็นแบบเพื่อนเริ่มกลับไปเล่นอะไรเงี้ยอย่างคุณเอมี่อะไรเงี้ยเอมี่มรกตใช่ไหมก็เลยแบบเออเห็นเขาเล่นเราก็ดูนะเออติดตามผลงานเขาอะค่ะถ้าวันหนึ่งมีโอกาสแล้วอะไรที่มันเหมาะสมก็คิดว่าจะกลับไปทำค่ะ
อืม อืม ก็คืออยากกลับไปรับ รับละคร พร้อมแล้ว
ใช่ๆก็ก็มันเหมือนแบบจริงๆธุรกิจเราก็เริ่มที่จะแบบอยู่ตัวแล้วเพราะก็ทำมาแบบ
อยู่ตัว
สี่ห้า ปีแล้วเงี้ยค่ะตอนเนี้ยก็
อืม
ก็ว่างที่เราคิดว่าเราน่าจะกลับไปทำได้ค่ะ
อืม อะ ผู้จัดติดต่อได้เลยเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณล่วงหน้า <chuckles> ค่ะ
อะ ถามถึงข่าวลือเลยเนาะคะ
ค่ะ
อะ อยากพูดอะไรไหมคะกับข่าวที่ออกมาค่ะ
ข่าวลือเรื่องครอบครัว
ค่ะ
กับข่าวเรื่องครอบครัวค่ะ
เรื่องครอบครัว
มีข่าว เพราะว่าไม่เห็นมีลงรูปคู่
ค่ะ
ไม่เห็นอะไร หลาย หลายคนจับตา จับตามองค่ะ
อืม ก็ตามนั้นค่ะตามข่าวค่ะ
ก็คือจบแล้ว
ก็แยกกันอยู่อืม
มันเกิดอะไรขึ้นคะครีม
มันก็มันมีหลายสาเหตุอะครีมว่านะแล้วก็มันเหมือนแต่ละคนก็มีความคิดเป็นของตัวเองแต่ว่าถ้ามันมันมาถึงจุดนี้แล้วอะครีมก็รู้สึกว่าเราต้องยอมรับแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อแต่ถ้าสำหรับตัวเองนะครีมก็รู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
มันเป็นเรื่องของทัศนคติที่ต่างกัน
ใช่หลายๆอย่างค่ะ
อืม
มัน มันนานหรือยังครับพี่คิม
นานแล้วค่ะนานนาน
เราแยกกันนานแล้ว
นานแล้ว
หลักปีไหม
ประมาณปีที่แล้วค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งใคร
อืม
คือครีมก็ไม่ได้ปิดเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ออกมาทำงานหรือว่าเจอใครอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จริงก็ทราบเพราะว่า
อืม
ก็จะไปไหนกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่คิมครับกว่าจะมาถึงตรงนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
คุณคุณตัดสินใจแล้ว
กว่าจะมาถึงจุดนั้นใช้ความพยายามมา
อืม มันยากขนาดไหนบ้างคะ?
มันก็ครีมว่าเราก็จะรู้ตัวคืออันนี้ครีมตอบแทนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นตัวเองเราก็รู้สึกว่าเราก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดอะค่ะแต่ว่าบางทีก็สุดท้ายอย่างที่บอกคือวันเนี้ยคือรู้สึกว่าถ้าเรามีความสุขกับตรงนี้มากกว่าอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเลือกหรือทำอะไรที่ที่เรามีความสุขอะ
ขอ <chuckles> มันจบกันดีไหมคะ?
ก็จะพูดยังไงก็ ก็หะ ก็คือไม่ได้คุยกันนานแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ อืม
มัน มันทำให้ทัศนคติเรื่องความรักชีวิตคู่เลยเปลี่ยนไปเลยไหมครับพี่ครีม
เปลี่ยนไหม ก็ ก็เปลี่ยนนะ คือครีมแค่รู้สึกว่า เหมือนวันนี้อาจจะโตขึ้นด้วยอะ คือมันใช้ระยะเวลามานาน คือเราไม่ได้แบบเหมือนเพิ่งรู้จัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมัน
อา
มันนาน แต่พอวันเนี้ยถามว่าตอนเราอายุเท่านั้น เราก็คิดอีกแบบ พอวันเนี้ยครีมก็คิดอีกแบบ แต่ถามว่าแล้วเหมือนรู้สึกแบบแย่เลยไหม ครีมก็ว่าจริง ๆ มันก็ไม่เกี่ยว มันก็อยู่ที่เรื่องราวของแต่ละคน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
มากกว่า
มันมีเรื่อง
ใช้ชีวิตคู่มา สองสาม ปีที่ผ่านมา มันเป็นไงบ้างคะ?
ก็มัน ก็มีทั้งดีค่ะ แล้วก็ดีทั้งไม่ดี มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
พอเรากลับมาใช้ชีวิตคนเดียวเป็นสาวโสด
สิ
อย่างเงี้ย มันสบายใจขึ้นไหมครับ?
คือวันนี้ ครีมแค่รู้สึกว่า ครีมอยากทำอะไรที่ ที่เรามีความสุขอะ แค่นั้นเอง คือถามว่าสบายใจไหม บางทีมัน ทุกคนมันมีความรู้สึกอยู่แล้ว คือมัน มันไม่มีใครหรอกค่ะ ผู้หญิง คือถ้าเราตัดสินใจอะ ทุก ๆ คนอะ ครีมว่าทุกคนก็เป็น แต่พอถ้ามาถึงจุดนี้ ครีมก็ว่าเราก็ต้องยอมรับความจริง แล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อ อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้อง สตรอง
ใช่ ต้องสตรอง
ได้ ได้กำลังใจจากครอบครัวหรือจากใครยังไงบ้างคะ?
ได้ค่ะ ได้ ก็ได้จากคนรอบข้าง แล้วก็ได้จากเพื่อน เพื่อนก็ ก็น่ารัก เงี้ยค่ะ เพื่อนก็รู้อะว่าแบบเขาก็จะอยู่กับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ การตัดสินใจครั้งนี้มันยากขนาดไหนบ้างสำหรับผู้หญิงคนนี้?
ก็ยากนะ แต่ครีมว่าจริง ๆ ถ้ามันถึงจุดหนึ่งอะค่ะ เราจะรู้ตัวเราเองดีที่สุด
อืม คือเรียกว่ามันเหนื่อยไหมคะ กับที่ผ่านมา?
นาน มาก <chuckles> ก็ ก็ต้องมีบ้างอะค่ะ เออ ไม่งั้นมันก็คงไม่ถึงจุดนี้เนาะ
ถึง ณ ตอนนี้เองพี่ครีมพร้อมที่จะเปิดใจหรือยัง
พร้อมไหม ตอบไม่ได้แต่ก็แค่รู้สึกว่า
อา
ถ้าวันหนึ่งมัน มันมีสิ่งดี ๆ มีโอกาสที่ดีอะ เราก็ ไม่ควรปิดกั้นตัวเอง ครีมก็รู้สึกว่าเรา เราต้องมีความสุขอะค่ะ อืม ณ วันเนี้ย
อืม
แข็งแรงขึ้นยังครับพี่ครีม
แข็งแรง เพราะว่ามัน อย่างที่บอกคือมันนาน มันก็นานอะ มันก็สักพักแบบใหญ่
ไม่
ๆ แล้วอะค่ะคือ
ไม่คิดไม่เจ็บ ไม่เสียใจ
คือวันนี้ เอ่อ ไม่ ไม่ ก็ทำแต่ละวัน เราก็พยายามแบบไปกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่กับครอบครัวบ้าง
อืม ทุก แต่อยู่คนเดียวยังมีรู้สึกแปล๊บ ๆ อะไรอย่างงี้ไหม ไม่รู้ว่าหลายคนเป็น
ไม่เพราะมันนานแล้วค่ะมัน
เออ อืม
มัน มันเลย ช
เออ
จุดนั้นมาแล้วอะ
ไม่ได้เสียดายชีวิตที่ผ่านมา ความรักดี ๆ อะไรแบบมุมแบบอย่างนั้นเลย ใช่
เราก็ได้แต่เก็บสิ่งดี ๆ ไว้ ครีมว่ามันก็โอเคที่สุดแล้ว
ชีวิตคู่ สาม ปีที่ผ่านมาเสียดายเวลาไหมคะ?
ไม่หรอกค่ะ ครีมก็เชื่อว่า ตอนนั้นเราก็ต้องคิดดีแล้ว คือในทุกช่วงชีวิตที่เราตัดสินใจเราก็คิดดีแล้วล่ะค่ะ ณ วันนั้น แต่ถ้าวันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง เราก็ต้องรับมันให้ได้
ถ้าเกิดรักครั้งใหม่ที่เข้ามาอะค่ะ จะต้องเลือกกันยังไง <laughs> จะต้องเลือกไงบ้าง?
หาให้ไหมคะ หาให้เลยไหม ไม่รู้ ครีมตอบไม่ได้ คือครีมก็ยังไม่ได้คิด ไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เลย เอาจริงๆ คือมันไม่ใช่เรื่องแรกๆอ่ะ ที่ครีมคิดตอนเนี้ย คือแค่รู้สึกว่าโอเค ถ้าเรายังทำงานได้ เรายังทำอะไรได้อีกหลายๆอย่าง ครีมอยากจะกลับมาทำตรงนี้ก่อนค่ะ
แต่ไม่เข็ดขยาดกับความรัก
ไม่ค่ะ ไม่
พร้อมกลับมารับงานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าหลังจากนี้ก็ลุยงาน comeback วงการ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พี่เขาด้วย
ฝากร้านขนมด้วยค่ะ ฝากร้านขนมด้วย
ร้านร้านขนมได้ขนมสมพร
อ่า
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ